โครงการค่ายอาสาพัฒนาและบำเพ็ญประโยชน์เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยน้ำหนักองค์การบริหารส่วนตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนายณรงค์ครองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานปิดโครงการค่ายอาสาพัฒนาและบำเพ็ญประโยชน์เฉลิมพระเกียรติโดยมีนายสุรวิทย์เลิกนอกนครภูมิผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดราชบุรีได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการดังกล่าวว่าโครงการดังกล่าวเป็นโครงการหนึ่งในการพัฒนาและบำเพ็ญประโยชน์เฉลิมพระเกียรติซึ่งเป็นแนวทางในการบำบัดแก้ไขปัญหาฟื้นฟูเด็กและเยาวชนเพื่อให้เด็กและเยาวชนสามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมภายนอกได้อย่างปกติสุขและมีจิตใจที่เข้มแข็งอดทนตระหนักถึงคุณค่าของตนเองไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดสำหรับโครงการนี้ได้จัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมระยะเวลา สี่ วัน สาม คืน ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยน้ำหนัก องค์การบริหารส่วนตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วย เยาวชนในศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตสอง จังหวัดราชบุรี จำนวน สี่สิบ คน ซึ่งตลอดระยะเวลาได้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย การทาสีอาคารเรียน อาคารโรงอาหาร และรั้วด้านหน้า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก การปรับปรุงรั้วทางเข้า ปรับปรุงซ่อมแซมโต๊ะรับประทานอาหาร จัดทำชั้นวางรองเท้า บริการตัดผมให้กับนักเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก การทำความสะอาดบริเวณโดยรอบ และการปลูกต้นไม้เป็นต้น
บ้านห้วยน้ำหนัก คณะครูเจ้าหน้าที่เด็กและเยาวชนและผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านภายในพิธีปิดโครงการ
ศูนย์ประสาน พลังแผ่นดิน และอย่าถึงมันเปลี่ยนชื่อเต็มก็ไม่ค่อยได้เรียกกันเรียกแต่สพสสามารถเทศเนตรเข้ามาก็ได้เห็น ฝีไม้ลายมือของน้องๆนะครับ อย่างที่เห็นอยู่กับตานี่ก็เป็นเรื่องของ สี
ทางหน่วยหญิงของเรานะได้นำน้ำยา วี เอ็ม มามอบให้กับ
โอเค